วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับเป็นสนามเลือกตั้งที่มีสสได้ทั้งหมด 9 คนในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ การเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมีสสได้ 5 คน ที่เหลือแบ่งให้พลังประชารัฐไป 2 คน แล้วมีการเลือกตั้งซ่อมในเขตเลือกตั้งที่ 3 ทำให้พรรคพลังประชารัฐได้สสเพิ่มมาอีก 1 คนเป็น 4 ต่อ 4 นะครับจังหวัดนี้เนี่ย มีประชาธิปัตย์ 4 คน แล้วก็พลังประชารัฐ 4 คน หนึ่งในจำนวนนั้นก็คือดร.รงค์บุญสวยฝันนะครับเป็นผู้ที่ชนะการเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่ 1 แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าถึงแม้ว่าดร.รงค์จะไปเป็นอาจารย์สอนหนังสือจะมาเป็นสสแล้วก็ตามแต่ว่ายังคงยึดมั่นในการทำอาชีพเป็นชาวนาผมได้ไปสอบถามว่าทำไมถึงยังยึดมั่นในการทำอาชีพชาวนาดร.รงค์บอกว่าก็พ่อแม่ผมทำนามาตั้งแต่ต้นไงผมเกิดในท้องทุ่งนา เพราะฉะนั้นผมไม่สามารถที่จะทิ้งอาชีพชาวนาได้ถึงแม้ว่าจะไปเป็นอาจารย์เป็นสสแล้วก็ตามก็ยังคงยึดมั่นในอาชีพการทำนานะครับแล้วก็ในการเลือกตั้งคราวหน้าดร.รงค์บุญสวยฝันก็ยังคงลงสมัครรับเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งน่าจะเขตเลือกตั้งเดิมหรือย้ายเขตก็เขตใกล้ๆกันนะแล้วก็พรรคเดิมก็คือพรรคพลังประชารัฐนะฮะอยากจะให้ท่านผู้ชมไปฟังเสียงของดร.รงค์ถึงวิธีคิดในการยึดมั่นอยู่กับอาชีพทำนาเป็นเพราะเหตุผลกลใดลองไปฟังดูครับเชิญนะ
ผมไม่ได้ทำตอนเป็นสส
อืม
แต่ทำมาตั้งแต่เกิดมาจากพ่อท้องพ่อท้องแม่ก็ทำนามาตลอด เพราะงั้นการทำนาของผมจึงเป็นการทำนาตามปกติวิถีปกติ เป็นวิถีของตัวเอง
อืม
และก็จะทำนาให้ได้มากกว่าทำนาก็คือว่าเวลาผมทำนาเนี่ย ปกติมันจะมีนักศึกษาบ้างคนชั้นกลางคนโน้นคนนี้พาเด็กมาเรียนรู้กระบวนการทำนาบางขั้นตอนนะ
อืม อืม ฮะ
เช่นบางช่วงบางฤดูกาลก็จะมีบางปีก็จะมีขั้นตอนการไถบางคนมีคนมีลูกศิษย์มีนักเรียนอะไรเนี่ย
อืม มาเรียนรู้เรื่องการทำนา
มาเรียนรู้ บางช่วงบางฤดูกาลก็อาจจะเป็นการปักดำการถอนกล้า
อืม อ่า
บางช่วงก็เป็นการบำรุงรักษาดูแลการให้ปุ๋ยหรือว่าการถอนกล้าทำหญ้าอะไรพวกนี้หรือบางฤดูกาลก็เก็บข้าวเขียวเพื่อไปทำข้าวยาโควันเป็นเดือนสาม
อืม ข้ายาโคอ่าอ่าอ่า
บางช่วงก็อาจจะเก็บข้าวสุกเลย
อืม
นะเราทำขวัญก็จะดึงคนเข้ามาสู่กระบวนการทำนา
อืม
มันจึงเป็นการทำนาที่มันมีความสุขและก็ทำได้มากกว่าข้าว
<laughs> อืม
ทำนาก็ได้ข้าวอยู่แล้วแต่ที่ผมได้มากกว่าข้าวก็คือได้การผลิตซ้ำเรื่อง กระบวนการวิถีชาวนาซึ่งเป็นรากเหง้าของชาวสยามบ้านเรา
อืม
ชาวนานี่ก็ต่อสู้ในสิ่งยากนี่เดี๋ยวมีฝนเดี๋ยวมีแดดมีความไม่แน่นอนชาวนาต้องอยู่บนพื้นฐานของความไม่แน่นอนความจริงของชีวิตคือความไม่แน่นอนของพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีหลักธรรมของเราต้องอดทนสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าเวลาเราทำนามันจะได้ ให้ความรู้ให้ความเข้าใจกับลูกหลานชาวสยามหรือลูกหลานชาวไทยของเราเนี่ย นั่นคือการสิ่งที่ได้ บอกว่าการทำนาที่ได้มากกว่าข้าวนาตรงนี้ก็เป็นนาจุดสำคัญก็คือคำว่าเป็นนาพุทธภูมิบนถนนพุทธภูมิ
อืม
ซึ่ง เป็นถนนที่ภาคพลเมืองร่วมกันสร้าง นะครับบริหารแปลงถนนเส้นนี้สวยมากของเมืองนครหรืออาจจะสวยในภูมิภาคก็ได้
ฮะ
แล้วปีนี้ ปีงบประมาณนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้อนุมัติงบประมาณให้อีก530 ล้านทำกัน3 ปีต่อจากถนนพุทธภูมิตรงนี้ข้ามถนนรถไฟ ไปแตะถนนวงแหวนด้านทิศตะวันตก
อ๋อฮะ
นะครับยาว 3-4 กิโลเมตร
อืมอืม
530 ล้าน4 กิโลเมตรมีสะพานโค้งข้ามถนนรถไฟ พลเอกประยุทธ์มาที่นครเมื่อปีกลาย
อ๋อ ก็จัดสรรงบมาให้
ได้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็รอประมูล
รอประมูล
ไม่เกิน3 เดือน5 เดือน
ดร.รงค์บุญสวยฝันนะครับเดิมเนี่ยเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับแล้วก็เป็นนักขับเคลื่อนทางสังคมอยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็ทำงานวิจัยเรื่องการทำนาข้าวมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงทำนาด้วยตัวเองด้วยนะครับ และการเลือกตั้งคราวหน้าก็ ยืนยันชัดเจนนะครับว่าจะลงสมัครรับเลือกตั้งเหมือนเดิมในนามพรรคพลังประชารัฐแต่ว่า น่าจะย้ายจากเขตหนึ่งไปลงในเขตเลือกตั้งที่2นะครับเพราะว่าตัวบ้านที่ดร.รงค์พักอาศัยอยู่เนี่ยอยู่ในเขตเลือกตั้งที่2ก็คืออำเภอพระพรหมนะฮะ ก็ติดตามดูครับว่าบทบาทของนักวิชาการที่เข้ามาเป็นนักการเมือง จะได้มีโอกาสเติบโตทางการเมืองเป็นครั้งที่2หรือไม่ในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงครับ